สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่ง เยวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัย แปลงหญ้าสำหรับปศุสัตว์หรือการเลี้ยงควายครับ เพราะว่าเราจะต้องเป็น เขาเรียกว่าเป็นงานวิจัยนะครับ เพื่อที่จะบันทึกเป็นข้อมูล เพื่อที่จะนำมาซึ่งแก้ปัญหาเกี่ยวกับแปลงหญ้าครับ เพราะว่าการปศุสัตว์ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าการอยู่กินในเรื่องของอาหารนั้นจะต้องมีเขาเรียกว่าหญ้านะครับนะ ซึ่งเป็นอาหารหลักของควายนะครับนะ วันนี้ผมก็จะนำเสนอให้ข้อมูลเกี่ยวกับเป็น เขาเรียกว่าแปลงตัวอย่างในเรื่องของการปรับปรุงดินเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าพัฒนาแปลงหญ้าครับ เพื่อที่จะให้หญ้านั้นเพียงพอต่อการเลี้ยงควายครับ ครับ ขอเชิญรับชมในเรื่องของแปลงหญ้าที่ผมดำเนินการ เขาเรียกว่าเป็นงานวิจัย แล้ววิธีการใช้ปุ๋ยคอกหรือมูลควายหรือขี้ควายนะครับนะ นำมาใส่เพื่อปรับปรุงแปลงหญ้า เชิญรับชมได้เลยครับ นี่คือแปลงหญ้านะครับนะ ที่ผมได้นำในเรื่องของข้อมูล ในเรื่องของนำขี้ควายหรือมูลควายนะครับนะ มาใส่ นี่คือจุดที่ผมนำเอาขี้ควายนะครับนะ นำมาใส่แล้วนั้น ท่านลองดูสภาพนะครับนะ แตกต่างจากหญ้าที่ผมไม่ได้ใส่นะครับนะ มูลควายหรือขี้ควายนั้นต่างกันนะครับนะ หลายเท่าตัวนะครับนะ ท่านลองดูนะครับนะ นี่คือแปลงหญ้าที่ไม่ได้ถูกขี้ควายนะครับนะ ไม่ได้ปุ๋ยใส่ขี้ควายไม่ทั่วถึงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะต้นเตี้ยแล้วก็เหลียงนะครับนะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับนะ ที่หว่านหญ้าเป็น เขาเรียกว่าเป็นหญ้าลูซี่นะครับนะ ซึ่งผมซื้อมาก็กิโลละ 150 บาทนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับนะ ที่ผมให้เชิงเปรียบเทียบนั้นก็หมายความว่า นี่ไม่ได้ใส่ขี้ควายหรือมูลควายนะครับนะ ก็ได้ขนาดนี้นะครับนะที่ทั้งที่หว่านนะครับนะ เวลาวันเดียวกันนะครับนะ ตรงข้ามกับที่ผมใส่ นะครับนะขี้ควายท่านลองดูครับ นี่คือผมใส่ มูลควายหรือขี้ควายท่านลองดูนะครับนะ เป็นการเจริญเติบโตนั้น ดีมากครับนะ อันนี้ผมตัดไปครั้งหนึ่งแล้วครับนะนี่ก็เข้าวันที่ เขาเรียกว่าได้2 อาทิตย์หรือ15 วันนะครับนะ อาทิตย์กว่านิดหน่อยนะครับนะ นี่ก็ขึ้นมาอีก นะครับก็จะดีตัดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ นี่คือการวิจัยแล้วก็เปรียบเทียบให้ท่าน ได้ลองชมดูครับ แตกต่างกันมากแค่ไหนครับนะที่ ใส่มูลควายกับไม่ได้ใส่มูลควาย ผมก็จะทำเขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่า วิเคราะห์วิจัยให้รู้ว่า แปลงหญ้า นะครับนะที่เราดำเนินการ โอ้ หวางเนี่ย ครับ แปลงหญ้าที่ผมใส่ ขี้ควายมูลควายแล้วนั้นก็แตกต่างกันมากครับ นี่เป็นเรื่องของ การเปรียบเทียบ นะครับนะนี่ก็เป็นในเรื่องของ การที่ให้ท่านได้รู้ว่าแปลงหญ้าที่ผม พยายาม พัฒนาให้ หญ้านั้นเพียงพอต่อการ เลี้ยงควายครับ อันนี้ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับนะที่ ไม่ได้ใส่มูลควายครับนะ ก็สภาพนั้นก็แตกต่างกันมากครับ นี่คือในเรื่องของการดำเนิน ปศุสัตว์หรือ ฟาร์มควายนะครับนะผมจะต้อง พัฒนาและจด บันทึกเอาไว้นะครับนะ เพื่อที่เปรียบเทียบแล้วนำมาเผยแพร่เพื่อให้ท่านลองเปรียบเทียบ นะครับนะต่อไปนั้นผมก็จะ นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ มาเปรียบเทียบเชิงเขาเรียกว่าเชิงวิเคราะห์วิจัย ว่า พื้นที่ ไร่หนึ่งนั้นจะใช้เลี้ยงควายได้กี่ตัว นะครับนะ นี่ก็จะเป็นผลในเรื่องของการประเมินในเรื่องของ เขาเรียกว่ากำไรขาดทุนต่อไปในอนาคตครับ เพราะว่าไม่ว่าอาชีพไหนๆครับนะจะต้องมีการจดบันทึกแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลที่เราจะต้องนำมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการ พัฒนาอาชีพครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็อยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะที่ผม ได้บอกไว้ว่า มูลควาย หรือขี้ควายนั้นเป็นสุดยอดของปุ๋ย อินทรีย์แล้วครับ ที่ท่านยังไม่ ได้เคยใช้หรือ ปล่อยทิ้งขว้างหรือไม่เห็นคุณค่านั้นท่านลองมา เปรียบเทียบที่ผมให้ดูนะครับ อันนี้ที่ยาวๆสูงๆนี่ใช่ทั้งนั้นนะครับนะที่ผมใส่ ขี้ควายหรือมูลควาย นะครับนะ นี่คือเป็นเรื่องของที่เราจะต้องวิเคราะห์วิจัยแล้วก็นำมานะครับนะเป็นข้อมูล เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพฟาร์มควายของเราต่อไปในอนาคต จะต้องปรับปรุงแก้ไขกันอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าการที่เรา ไม่ จดบันทึกหรือไม่เป็นงานเขาเรียกว่าวิจัยเปรียบเทียบ ท่านก็จะไม่รู้นะครับนะข้อมูลที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข นี่ก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องพัฒนากันต่อไปนะครับเดี๋ยวเพื่อที่จะให้อาชีพ ในเรื่องของฟาร์มควายหรืออาชีพต่างๆของเรานั้น อยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ครับ ท่านอย่ากลัวครับนะการทำงานหรือไม่ว่า อาจจะดำเนิน อาชีพไหนๆครับนะท่านรักแล้วก็สนใจก็อย่าลืมนะครับนะจดบันทึก เป็นเชิงวิจัยเปรียบเทียบออกมาว่า เราทำอย่างนี้นั้นที่ไม่สำเร็จนั้นท่านก็อย่าท้อนะครับนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความล้มเหลว แต่มันเป็นเรื่องของให้ข้อมูล ให้ ความรู้กับเราที่เราจะต้องดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ท่านคิดว่า ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในเรื่องของอาชีพของท่านที่ท่านชอบ ท่านก็อย่ากลัวอย่าท้อครับนะต้องหาทางปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ ดำเนินการต่อไปอย่างไม่ต่อเนื่อง ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้สักวันหนึ่งครับ อันนี้ผมได้ต่อสู้มาให้เห็นแล้วว่า ลุงบุญส่งนั้นนะครับนะ จะต้องสู้อยู่ตลอดครับตราบใดชีวิตเรายังอยู่ เราก็ต้องสู้เราต้องสู้กันต่อไปครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับนะ ออกมาให้ท่านรับชมรับฟังกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะติดภารกิจครับ ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ลุงบุญส่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ